ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับเราจะได้ยินคำว่า FCR คืออัตราการแลกเนื้อซึ่งมันไม่ใช่นะฮะมันจะเป็นการเปลี่ยนอาหารเป็นเนื้อซึ่งเราไม่ได้เอา FCR เป็นเนื้อแต่เรา FCR คืออัตราการเปลี่ยนอาหารเป็นน้ำหนักตัวน้ำหนักตัวเนี่ยเกิดจากเนื้อเลือดกระดูกไขมันทั้งหมดเลยถ้าเกิดเราเข้าใจกันให้มันตรงก่อนนะครับว่า FCR คืออัตราการเปลี่ยนอาหารเป็นน้ำหนักตัวนะครับเราถึงจะมองภาพอื่นๆเนี่ยออกมานะครับคราวนี้คำถามต่อไปนะครับว่า FCR นี่นะครับถ้ามันยิ่งต่ำมันก็ยิ่งดีเขาเรียกว่าประสิทธิภาพการเปลี่ยนอาหารเป็นน้ำหนักตัวเนี่ยยิ่งต่ำก็ยิ่งดีคือเป็นกินอาหารน้อยน้ำหนักตัวมากขึ้นนะครับข้อดีของมันคืออะไรนะครับเวลาเราให้สัตว์กินอาหารเข้าไปใช่ไหมครับหนึ่งร้อยส่วนเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดจากการย่อยได้นะครับและไอ้ที่ย่อยไม่ได้ก็ขับออกทางมูลนะครับอันนี้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวแล้วก็ปัสสาวะออกนะฮะอันนี้ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นความร้อนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมีอยู่สามจุดนะครับที่กินอาหารเข้าไปแล้วมันรั่วออกมานะครับหนึ่งถ่ายออกสองปัสสาวะออกสามเปลี่ยนเป็นความร้อนดังนั้นถ้าเกิดสามจุดมันเยอะเท่าไหร่ FCR ก็จะแย่เท่านั้นแต่สังเกตไหมครับว่า FCR นี่นะครับเกิดจากการกินแล้วการถ่ายออกเยอะนี่นะครับก็คือจุดรั่วที่หนึ่งนะครับมันพูดถึงเรื่องของ gut health นะครับก็คือระบบทางเดินอาหารนั่นเองถ้าเกิดว่าเขากินเข้าไปนะครับสามารถย่อยได้และดูดซึมได้ไอ้ตรงรูรั่วที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะประหยัดลงนะครับก็ทำให้ FCR เนี่ยมันดีขึ้นดังนั้นเนี่ย FCR กับ gut health เนี่ยมันเชื่อมโยงกันชัดๆคือตำแหน่งที่หนึ่งของรูรั่วก็คือการขับออกทางมูล Gut Health นะครับถ้าเกิดแปลเป็นภาษาไทยก็คือสุขภาพของทางเดินอาหารทางเดินอาหารเนี่ยมีหน้าที่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมองไปถึงนะครับ FCR หรือการเปลี่ยนอาหารเป็นน้ำหนักตัวมันก็จะมีอยู่สองจุดใหญ่ๆนะครับก็คือการย่อยได้และดูดซึมได้นะฮะถ้าย่อยไม่ได้ขับออกนะครับมันก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้นะฮะดังนั้นเนี่ยสุขภาพทางเดินอาหารที่ดีจะต้องทำการย่อยอาหารได้ดีย่อยดีแล้วต้องดูดซึมได้ดีนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเรามองถึงสุขภาพทางเดินอาหารที่ดีเนี่ยนะครับมันจะต้องสะท้อน FCR ที่ดีขึ้นนะฮะในฟาร์มของเรานะครับหรือใน ระบบการเลี้ยงของเรานะฮะเวลาเราพูดถึงว่า gut health เนี่ยมันแทบจะจับต้องไม่ได้เลยนะถ้าเกิดมองไปทางทางวิชาการเขาบอกว่าต้องไปดู gut tight junction ภาษาอังกฤษนะฮะ gut tight junction ก็คือความห่างของ villi อ้าวพูดถึง villi ก็ยากอีกดังนั้นเนี่ยในระดับฟาร์มดูง่ายนิดเดียวเลยครับว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงเลี้ยงไปนะครับน้ำหนักตัวเท่าเดิมแต่กินอาหารน้อยลง FCR ดีขึ้นใช่ไหมครับอย่างนั้นแปลว่าอาหารของเรานะครับทำให้ gut health ดีหรือกินอาหารเท่าเดิมตัวโตมากขึ้นนะครับ FCR ดีขึ้นแปลว่า gut health ดีถ้า gut health ดีนะครับคือสุขภาพของทางเดินอาหารดี FCR จะต้องดีขึ้นแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงไปมันกินอาหารมากขึ้นตัวโตมากขึ้น FCR ไม่เปลี่ยนอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ gut health นะฮะอันนี้เกี่ยวกับการกินอาหารที่มากขึ้นนะครับมันอยู่คนละระบบกันครับ หนึ่งต้องย่อยอาหารได้นะครับต้องมีการหลั่งเอนไซม์ออกมานะครับในการย่อยอาหารได้สูงขึ้นนะครับหรือสูงกว่าของเดิมนะครับที่เราบอกว่า gut health ที่ไม่ดีนะครับเมื่อมันย่อยได้องค์ประกอบของการย่อยนะครับหลักๆเลยเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยเอนไซม์นะครับการทำงานของเอนไซม์ในตัวสัตว์ที่หลั่งออกมานะครับการหลั่งน้ำดีนะครับทำให้เกิดการย่อยไขมันได้ดีขึ้นนี่คือ gut health จะต้องมีความพร้อมในการหลั่งเอนไซม์ระบบทางเดินอาหารเองก็มีการหลั่งเอนไซม์ออกมาถ้าเกิดว่าเซลล์ต่างๆนะครับมันไม่สมบูรณ์นะครับเอนไซม์ออกมาก็จะไม่สมบูรณ์ดังนั้นเนี่ย gut health ที่ดีคือเซลล์ต่างๆในระบบทางเดินอาหารจะต้องดีเอนไซม์ถึงจะหลั่งออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพอันที่สองนะครับพอย่อยได้แล้วต้องดูดซึมได้การดูดซึมมันต้องมีพื้นที่ผิวเยอะๆถ้าเกิดมีพื้นที่ผิวเยอะนะครับก็จะมีพื้นที่ในการดูดซึมได้เยอะถ้ามันยาวขึ้นเท่าไหร่ก็มีพื้นที่ผิวมากก็มีการดูดซึมมากดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำให้พื้นที่ผิวของระบบทางเดินอาหารมันมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือ gut health ที่ดีนะครับสุขภาพของเซลล์ต่างๆจะต้องดีไม่อย่างนั้นนะครับถ้าเกิด villi มันสั้นลงนิดเดียวพื้นที่ผิวก็จะน้อยนะฮะอันนั้นก็คือมองไปถึงว่าการย่อยและการดูดซึมนะฮะคราวนี้ถ้าเกิดว่าพื้นเซลล์ของระบบทางเดินอาหารไม่ดีก็จะทำให้การย่อยได้แย่ลงนะครับการดูดซึมได้แย่ลง ง่ายๆเลยก็คือว่าอาหารนะครับอาหารต้องมีลักษณะการย่อยได้ดีนะครับเช่นเวลาเราใช้วัตถุดิบอาหารสัตว์วัตถุดิบอาหารสัตว์จะต้องมีคุณภาพและการย่อยได้ดีแต่ปัญหามันอยู่อย่างนี้แหละครับว่าอาหารคุณภาพดีราคามักจะแพงนะครับเราก็ต้องมีหลักคิดนะครับว่าสุขภาพทางเดินอาหารที่ดี FCR จะดีก็ต่อเมื่อการย่อยได้ดีและการดูดซึมได้ดีมันก็ต้องไปวนกับการคำนวณสูตรอาหารบนค่าการย่อยได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านยังคำนวณสูตรอาหารไม่ใช่บนค่าการย่อยได้แปลว่าท่านยังไม่ได้เข้าสู่เรื่องของ gut health นะฮะดังนั้นเนี่ยต้อง คำนวณสูตรอาหารบนค่าการย่อยได้นะครับ สอง อาหารนั้นจะต้องปราศจากสารพิษนะครับ เช่นพวกกลุ่มของไมโครท็อกซินนะครับ สารพิษต่างๆที่เกิดจากเชื้อรานะครับ หรือการปนเปื้อนของเชื้อโรคต่างๆ เพราะว่าเชื้อโรคพวกนี้นะครับ เวลาสัตว์กินเข้าไป มันก็จะสามารถผลิตสารพิษ และไปทำลายเซลล์วินไลน์ที่ผมพูดเมื่อกี้